สิบ อันดับตระกูลมหาเศรษฐีไทยประจำปี สองพันยี่สิบห้า โดยนิตยสาร Forbes อันดับ ห้า ตระกูลจิราธิวัฒน์มูลค่าความร่ำรวย แปดจุดหก พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามจุดหนึ่งสี่ แสนล้านบาท ธุรกิจหลัก กลุ่มเซ็นทรัล อาณาจักรค้าปลีกและพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของไทย เจ้าของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล โรบินสัน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพัฒนา และธุรกิจโรงแรมและร้านอาหารอีกมากมาย อันดับ สี่ ตระกูลสิริวัฒนภักดี นำโดยเจริญสิริวัฒนภักดี มูลค่าความร่ำรวย หนึ่งจุดศูนย์ห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สามจุดแปดสี่ แสนล้านบาท ธุรกิจหลัก กลุ่มไทยเบเวอเรจ เจ้าของธุรกิจเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และไม่มีแอลกอฮอล์ อาทิ เบียร์ช้าง สุราแม่โขง และยังเป็นผู้เล่นรายใหญ่ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผ่านกลุ่ม Asset World Corporation และธุรกิจค้าปลีกอย่าง Big C อันดับ สาม ตระกูลรัตนาวดี นำโดยสารัตรัตนาวดี มูลค่าความร่ำรวย หนึ่งจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ สี่จุดสามเก้า แสนล้านบาท ธุรกิจหลัก บริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน Gulf ผู้ดำเนินธุรกิจด้านพลังงาน และโครงสร้างพื้นฐานที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของไทย และยังขยายการลงทุนไปยังธุรกิจโทรคมนาคมและดิจิตัล อันดับ สอง ตระกูลเจียรวนนท์ มูลค่าความร่ำรวย สามจุดห้าเจ็ด หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งจุดสามศูนย์ ล้านล้านบาท ธุรกิจหลัก เครือเจริญโภคภัณฑ์ ซี พี Group กลุ่มธุรกิจหลากหลายขนาดใหญ่ของประเทศ ครอบคลุมตั้งแต่ธุรกิจเกษตรและอาหาร ธุรกิจค้าปลีกแมคโคร โลตัส ธุรกิจโทรคมนาคมทรู และอสังหาริมทรัพย์ อันดับ หนึ่ง ตระกูลอยู่วิทยา มูลค่าความร่ำรวย สี่จุดสี่ห้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ หนึ่งจุดหกสาม ล้านล้านบาท ธุรกิจหลัก กลุ่มธุรกิจ ที ซี พี เจ้าของแบรนด์เครื่องดื่มชูกำลังกระทิงแดง หรือ Red Bull ซึ่งเป็นธุรกิจร่วมทุนกับตระกูลมาเตชิส จากออสเตรีย และประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดโลก